มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพอมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ใส่อิฐบล็อกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูอีก วันนี้นะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตหาหมองยาเลี่ยมกัน นี่ครับทางนี้ มีของพ่อชาญด้วยนะครับ แล้วก็ของผมครับผม ยังไม่หมดนะครับ นี่ อีกคันหนึ่งของพ่อนี่ครับผม นี่ครับของผมก็กำลังจะเต็มครับ ไปใส่โอ้วันนี้ เครื่องแตกครับมือเลี้ยงอ่ะ เครื่องแตกมือเลี้ยงอ่ะแข่งกันน่ะ แลนแข่งกันน่ะ <laughs>
โอ้ยืนแอคแม่ก็ถ่ายรูปโอ้ ยืนแอคแม่ก็ถ่ายรูปอยู่เนี่ย
บอกว่าต้องแอกหรอกเฮ็ดไปเรื่อย <laughs> ธรรมชาติธรรมชาติ
อันนี้เลยครับ เดินไกลเลย
คุณครับของประชาได้ แผงหลัง นะครับกับอีกหนึ่งแถว ของผมก็เหลืออีกพาเลทเดียว นะครับเมื่อกี้ก็นอนนะครับพอดีแดดไหลว่าไหวฮ้อน นอนกับซ้ำไว้นอนแล้วฮ้อน <laughs> วันนี้เคลียร์เรื่องแรง ไปน้ำเนี่ย
โอ้ยิ้มหน่อยเด้อ เขากำลังบันทึกวิดีโออยู่ยิ้มหน่อย หน้าบูดก็ได้เด้อ
<laughs> มาเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับผมช่วงนี้ขอไปอนุญาตไป คลุมผ้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปคุมผ้าก่อนครับท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จพร้อมๆกันกับของวันนี้นะครับ ไล่ๆกันแหละนี่ก็เลี้ยวไปอีกเลียดเดียว ว่าผมบ่าวะ จวดไปเลยเดี๋ยว บอกหนักกว่ากันเนี่ยเปียกๆด้วย
รูปนั่นเขาคือรัดแต่ข้างหลังเหรอป๋าไปเลยเด้ รัดแต่สเตย์หลังไปเลยไหม
ครับ
เที่ยวบ่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะคุมผ้านะครับ เดี๋ยว เจอกันช่วงหน้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตคุมผ้านะครับ แล้วก็จะเทียบน้ำหนักนะครับไม่รู้ว่าจะน้ำหนักจะได้หรือเปล่านะครับ เจอกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับ ปื๊ดขึ้นหนักเลยท่านผู้ชม ดูครับ หนักๆยังไงไม่รู้ครับเนี่ย หนักเลยวะ โอ้ยเกินซะเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำหนักไปพร้อมๆครับ มันมีสองอย่างนะครับมีกับคือจะเกินกับไม่เกินนะครับ <laughs> เริ่มกับมีสองอย่างแล้วเนาะ คือบางทีน้ำหนักอะ น้ำหนักที่แบบว่าหนักๆอะบางทีมันอาจจะไม่เกินนะครับเพราะว่า น้ำหนักเราเคยวิ่งแต่50 ตัน50 ตันอย่างเงี้ยเรารู้จักน้ำหนักพิกัดมันแต่พอมาใส่ น้ำหนักน้อยลงนะครับ ทำไมลดน้ำหนักมันต่างกันอะไรอย่างนี้นะครับมันจะเป็น บางทีมันอาจจะ ไม่ถึงก็ได้ บางทีอาจจะ เกินก็ได้นะครับ อันนี้ถอยเอาเหลี่ยมก่อนครับ หาเหลี่ยมหาไล่ครับพี่น้อง อย่าเหยียบบังคุณเดี๋ยวของขาดเด้ออย่าบ่อย ย่านที่สุดเลยครับ ได้ค่อยๆถอยนะครับ ค่อยนะครับอย่าขาดเด้อ คุณแน่ ปดลงนี่บ่ไหว บ่ถือยากอ่ะ เสียเงินเลย เราก็ส่งปูนครับท่านผู้ชม ฮีโน่วิกเตอร์ครับ ชาร์จเหมือนนอนในหน้ารถชาร์จแบตเต็มที่ นี่ครับ ดูเขาวนขึ้นตาช่างครับเนี่ย ตาช่างนี้แบบคือสุดยอดแล้ว เนี่ยมันเป็นเหลี่ยมแบบเนี้ยมันต้องขึ้นให้ตรงๆนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะ ตุ้มตามได้ ล้ำกัน คือยังมันจะขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวเบิ้ง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำหนักครับผม แม่งคือตีวงมาไกลแต่ก่อน ได้วะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม <laughs> ย่านขึ้นมาได้ครับ แม่งคันนี้50 ตัน650เอาใส่มากเดี๋ยวมันเกินเรา150 โลตัวน่ะ อ๋อมันไม่มีตาชั่งก็เลยใส่มาได้ นะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับ50 ตัน280 50 ตัน300นะครับ ผ่าน <laughs> ผ่านครับผ่าน50 ตัน300เราไป50 ตัน300นะเหลืออีก200 กิโลครับ สบายครับเอาเมียขึ้นได้เอา ผู้สาวขึ้นน้ำได้อีก3-4 คน คนละห้าเอาอีกคนละ20 โลนะครับ มันเมียคือมันเด็กน้อยอนุบาลดิ เจอกันช่วงหน้าครับผมเดี๋ยวญาติคุมผ้าครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับตอนนี้ก็พากันออกมาแล้วนะครับพ่อนีก็อยู่ข้างหน้าผม นะครับนู่นนะครับรถแกแรงมากเลยครับ ผมเหยียบบ่ออกครับพี่น้อง นะครับมาใส่หนักๆอย่างนี้ก็ ยิ่งไม่ไปเลยวะ มันเป็น อื่นๆแล้วคือมันไม่เหมือนหัวฉีดเดิม นะครับ ก็เหลือแต่พ่อชานที่อยู่ข้างในนะครับไม่ได้ออกมาพร้อมกันป่านนี้ของแกก็น่าจะเต็มแล้วนะครับน่าจะคุ้มผ้าแล้วนะครับว่ารถไก่จากแนวเลยดอกเอี้ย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  เห็นจังไหนกับว่าเจ้าดังดอก หมดปัญญาแล้ว ขวาเลยครับ ทางออกมาก็ออกเป็นทางหลักนะครับตอนนี้อยู่ที่ เส้น ทางเลี่ยงสระบุรีนะครับผม หัวฉีดนี่ขึ้นช้ามากเลยนะครับ แค่ขับถ่าซื่อๆนี่ นะครับ ปกติก็ตามไม่ทันเกียร์ได้เมื่อกี้นะ แล้วบีบว่าเป็นดอกผู้เฒ่า เอาบีบยังไงเพิ่นก็บ่รู้เรื่องนำเฮาดอก โอ้ เหยียบบ่ไปครับพี่น้องนะครับ ดูท่าแล้วน่าจะได้เปลี่ยนเอาหัวเก่านะครับหัวเก่าก็ยังไม่ได้ส่งคืนนะครับ บ่รู้ว่าเถ้าแก่สิให้เปลี่ยนบ่น้อบาดนี้นะ หัวนั่นแฮงนะครับหัวเก่าอ่ะ แตะแป๊บเดียวถึง80 90เนี่ยแตะกดเก้าเดียวครับ กดคันเร่งแป๊บเดียวถึงเลย นะครับอันนี้ต้องแบบ เหยียบแต้ไว้อะแซ่ไว้บ่ครับนะครับ ก็เดี๋ยวพี่หลอบอกว่า ให้แล่นจัก3เที่ยวก่อนว่าซั่น มันน่าจะ เป็นจังทุกหัวที่เราเคยเรียน แล้วว่าสามเที่ยวรู้เรื่องนะครับ ผมว่าถ้าหัวมันจะวิ่งมันไม่ต้องถึง3เที่ยวนะเนาะ แม่นบ่ท่านผู้ชม มันก็วิ่งนะเป็นจังเปลี่ยนใส่หัวนั่นก็เรียนดีเลยเด้ บ่ต้องเถื่อบ่ต้องถาฮอด3เที่ยว นะครับ โอ้ยอยากไล่หัวเก๋งท่านผู้ชม นะครับทั้งหัวเก๋งทั้งอะไร ตึงๆตั้งๆอยู่หัวรถนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่า วันนี้ก็เราก็ คุณอยู่ตั้งหลังหมดละเราคือว่าเสียงผมเดี๋ยวผมก็ เราไปจากตอนขึ้นเขาด้วยเพราะว่าผมขึ้นมาท่านหมด นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะเด้อพี่น้องนะครับรักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ ยังคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกผู้ทุกคนคือเก่านะครับยังรักและ เป็นห่วงและก็หวังดีกับพี่น้องทุกคนไม่มีเจตนา อะไรอื่นแอบแฝงแต่อย่างใดนะครับ นี่ครับขึ้นสะพานแล้วก็ เขาลงสะพานก็ขี่ซ้ายเนาะท่านผู้ชมแม่นบ่ ขี่ซ้ายเข้าทางหลักนะครับผมเข้า มิตรถนนมิตรภาพนะครับมุ่งหน้าโคราชบ้านเฮานะครับผม ก็จบลงไปนะครับผมสวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง